ก่อนอื่นก็จะต้องหาระยะส่วนโค้งเป็นลักษณะครึ่งวงกลม แต่ถ้าเป็นเหล็กกลมเราก็สามารถที่จะใช้เครื่องในการดัดกลมได้เลยนะครับ แต่ตัวนี้ก็จะเป็นเหล็กกล่องขนาด หนึ่ง นิ้วคูณ หนึ่ง นิ้ว ดังนั้นจำเป็นก็จะต้องทำการใช้ไฟเบอร์ผ่าเป็นรอย ร่องที่ทำการผ่าความห่างก็จะอยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม เซน เมื่อใช้ไฟเบอร์ตัดหลังจากนั้นก็จะใช้ลูกหมูขนาด สี่ นิ้วพร้อมกับใบตัดเหล็กในการตัดหรือว่าผ่าอีกครั้งหนึ่ง ให้ร่องได้ขนาดพอดี หลังจากนั้นก็ถึงจะทำการดัดโค้งตามแบบที่กำหนดนะครับ สำหรับการดัดโค้งก็จะเป็นลักษณะครึ่งวงกลมนะครับ เมื่อดัดเสร็จได้ตามแบบ ทีนี้ก็จะต้องใช้เหล็กนะครับ ยึดหัวท้ายบังคับเอาไว้ หลังจากนั้นก็จะทำการเชื่อมปิดรอยผ่า แล้วก็ทำการเจียเรียบอีกครั้งหนึ่งนะครับ